ขอของใหญ่ๆมั่งอะของใหญ่ๆมั่งถ้าคือเมื่อกี้เพื่อนเราของใหญ่ๆเมื่อกี้มันจะขยับก่อนมันตายก่อนนะเมื่อกี้ อ๋อเหรอ เออว่ะ ตอนนี้เราเป็นคนหาแล้วเราต้องจำแผนที่ให้ได้ใช่ไหม ต้องจำแผนที่ให้ได้แล้วก็ไปตามหา ไม่น่ายาก แต่ละของที่ของที่เห็นนี่ส่วนใหญ่มันจะเรียงกันแบบว่าเป็นระเบียบถ้ามีอะไรผิดระเบียบมาผมว่าผมน่าจะหาได้ เออนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองเล่นเป็นคนหาดู น่าสนใจมา จะแสดงความจีเนียสในการหาให้ดู อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไอเทมที่เราเก็บได้อ่ะ ของมีเยอะอยู่อ่ะน่าจะต้องมีสักคนกลายเป็นถังแต่ถังที่มันแยกออกมาก็มีน้อยอยู่นะ อืม ถังนี่มีสองอันเดี๋ยวใครไปเนียนแบบเราโอเคมา แล้วอยู่ไหนวะ อ้าวตัวกูอยู่ไหนเนี่ยมองมาหาไม่เจอเอา เฮ้ยตัวเราอ๋ออยู่นี่โถ ไม่อ๋อเรามองเราเป็นมุมมองบุคคลที่สามผมก็ฮะว่าอยู่อ๋อมันเห็นเป็นมุมนี้เหรอถึงว่าทำไมมันยากเพราะมันมองมุมนี้นี่เองกดที่นี่เหรอ เออโอเคไม่ใช่ช่วยแม่นึกว่าเก่ง อันนี้มีเปล่าวะ จำไม่ได้เว้ยไว้ก่อนไว้ก่อนขออันที่ชัวร์ๆกัน พอมาดูมุมนี้แล้วมันยากไงตอนแรกเรามองจำจากด้านบนไง พอมาดูมุมนี้แล้วมันยากขึ้นผมผมก็ว่าเออมันยากอย่างนี้นี่เอง อืม เอาจริงผมก็ไม่รู้อ่ะ ยากเลยเนี่ย เออ เข้าใจแล้วความรู้สึกคนที่เป็น มึงมะเนี่ย เว้ยเห็นหินมันโดดมา แต่ละคนก็น่าจะเนียนนะคือแต่ละอันนี้มันดูไม่ค่อยผิดธรรมชาติเลยผมนึกว่ามันจะง่ายที่ไหนได้ เข้าใจความรู้สึกคนหาแล้ว บางคนอาจจะมาแอบถังไม้นี่เปล่าวะ เอ้ย ไม่เจอเลยวะครับ ใครมาแอบหลังนี้ป่ะไม่มีไม่มี เหลืออีกกี่คนนะคนแอบเลยตั้งเจ็ดคนเลยวะมันซ่อนกันยังไงอยู่เนี่ยบางคนอาจจะเป็นพวก ไอ้พวกราวตักผ้าอะไรพวกเนี้ย ม้านั่งนี่มันโดดมานะมัน มันไม่มีไม่ใช่เหรอมันผิดธรรมชาติมากเลยเนี่ย บัตรซบ ผมนี่แม่งโคตร อืม หากากมากเลยไม่ไม่ไรนี่คือการหาครั้งแรกของผม ผลลัพธ์คือโคตรกาก อืม ไม่รู้จริงว่ะ เอาจริงอ่ะเออ หาโคตรยากเลยอันนี้ป่ะ จำได้ว่ามันก็เอ้ยไม่รู้อ่ะเออ ถ้าผมจำแม่นกว่านี้คงจะดี ผมอาจจะจีเนียสแต่ความจำโคตรสั้นคือไม่รู้เลยว่ามันโอ้โหผมจะตายแล้วอ่ะ มันเหลือตั้งเจ็ดคนเลยนะเว้ยใช่พลังไม่พอการตามหา กดอีกทีกูเด้งเลยนะ เอ้ยอะไรใครตบ ตบพลาดใช่ไหมเป้าธนูมันมายืนเนียนป่ะแต่ว่าไม่มันเรียงกันเป็นแถวเกินไปมันเป๊ะเกินไปนะจะใช้สเต็ปผมในการยืนให้เป๊ะมันก็อืม อ้าวได้เลยเหรอเออเว้ยแรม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  ไอ้ตรงกลางนี่มันอะไรอะลองเก็บดูไหม คืออะไรระเบิดอ๋อ item ระเบิดเออโหลืมไปว่ามันมี item พวกนี้ด้วย ตายห่าแล้ว ผมว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ยปาใส่หน้ามัน นบ โคตรพลาด อันสุดท้ายตบไปนี่ดิ ตบ หายโคตรยากเลยอ่ะมันเป็นอะไรกันวะ อ๋อเป็นถังอ๋อมันโหเป็นถังเป็นถังขึ้นไปอยู่ด้านบนตรงนั้นก็ได้เหรอ โอ้ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยครับผม ผมอาจต้องเล่นหลายๆรอบหน่อยกว่าจะโปรทั้งการหาและการซ่อน เป็นคนหาอีกรอบได้ไหมใหญ่เป็นคนหาเอออ้ายเป็นอ๋อเวลาเป็นถังมันจะเรียงกันสามอันผมก็ว่า ถ้าอย่างนั้นมันเนียนได้สบายเลยอะ ถังมันเป็นเป็นมันมาทีเดียวสามอันเออผมก็นึกว่ามันจะมาแค่อันเดียว ปัญหาคือเรารอบนี้จะไปอยู่ตรงไหนดีถึงจะเนียนเออเนี่ยถังมาอยู่ตรง เข้าไปตรงนี้นี่น่าจะเนียนได้เลยเนี่ย เข้าไปเข้าไป นั่นแหละ ล็อกไว้ก่อนขอหมุนดูองศาหน่อยว่ามันโอเคป่ะ อืมเอาจริงๆอยากจะหมุนอีกหน้าด้านหนึ่งมามากกว่า หมุนได้ไหมอ่ะ หมุนหมุนหมุน งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางซ้าย หมุนตรงไป ไม่ไม่ไม่เองอะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป อืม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 โอเค นั่นแหละถังตั้งกับใกล้ๆขวดไวน์มันคือถังไวน์โคตรเนียน แต่ตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะอยากขยับอีกนิดแต่ว่ามากันจังวะเดี๋ยวขอดูก่อน ยังไม่มานี่มันอยู่ห้องนู้นหมดเลยขยับได้อีกนิดนึงนะ ขยับอีกนิดนึง โอเค เออผมนี่เน้นความห่างโคตรปลานี่เพื่อนเราแม่งอ่าดูมันกันจะกระโดดกระโดดขึ้นไปมันจะไม่แปลกว่ะเพื่อนจะพยายามจะกระโดดไปบนเตียงมันจะไม่แปลกไปอ่ะเพื่อน ส่วนอันนี้มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือขึ้นไปเกาะด้านบนนี่คือทำยังไงวะ มันมันจะเห็นเป็นภาพยังไง โคมไฟที่มันมันลอยได้เนี่ยมันจะไม่แปลกเหรอวะ ขณะที่พวกนี้ก็หาในนั้นไปเออเนี่ยการไปแอบอยู่ในนี้คือเป็นอะไรที่น่าจะต้องห้ามมากเลยเนี่ย เพราะมันค่อนข้างจะมีของเยอะจริงแต่ว่ามันโจ่งแจ้ง หลายคนอยากจะไปแอบในนี้เอาตายเลย ตายไปหนึ่งคนคนหามันกดมั่ว <laughs> คือบางคนมันหาก็กดมั่วถั่วไปเรื่อยๆกว่าจะเจอเหลือคนหาแค่สามคนผมว่าผมน่าจะสบายนะ ดูจากความเนียนแล้วผมน่าจะเนียนเพื่อนเราก็ ตำแหน่งดีตำแหน่งดีแต่ว่าจุดวางไม่ค่อยจะเนียนเป็นผมนี่ผมจะตบให้กลิ้งเลย หลายคนไปหาห้องอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย เลยสองนาทีดูเพื่อนเราแม่งเดินโชว์เลย เออสบายเนาะ <laughs> รอบนี้ผมคงจะชนะได้สบายนะดูดูโอ้โห หวีเป็นเสาแล้วมึงขวางกันอย่างนี้เลยอ่ะเออเออเว้ยผมว่าไม่เนียนนะ <laughs> คือเอาจริงผมว่าไม่เนียนเลยอ่ะ มันปิดทางเข้ากันเห็นเห็นอย่างเงี้ยคือไม่เนียนเลยนะเสาเนี่ย คือก่อนอื่นผมต้องเรียนรู้ก่อนตอนที่ผมเป็นคนซ่อนแอบผมต้องเรียนรู้ว่าอุปกรณ์ไหนมันจะกลายเป็นที่ซ่อนได้แล้วพอเป็นคนที่ผมจะมาหาเนี่ยเออผมจะได้รู้ว่าต้องหาอะไรบ้าง อย่างเสาเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าเป็นเสาได้ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้เรื่องอะ แต่เอาจริงไม่มีใครมาหาห้องนี้เหรอเออไม่มีใครมาหาห้องนี้นะ โอ้ยเจ็บปางตายเฮ้ยเจ็บปางตายเฮ้ย เนียนว่ะเนียนจริงเป็นเหมือนกับเครื่องตกแต่งของประตูโอ้โหอันนี้เนียนคือเป็นผมผมก็หาไม่เจอ มาแปะติดกับประตูเป็นเหมือนกับเครื่องตกแต่ง เนียน โอเค ค้นหาเลยกี่คนวะเนี่ย เหลือคนเดียวน่ะ ผมชนะแล้วเนี่ย หากันไม่เจอเลยวะ ไอ้กล่องนี้มันเออแต่ไอ แต่ด่านนี้น่าจะหายากจริงเพราะของมันเยอะ หลายคนมันวิ่งไปอยู่ตรงห้องเนี้ยแล้วก็ตบตบตบตายกันทุกคน นี่ก็พยายามจะพยายามจะรอบคอบไงตบไม่ได้ผิดอ่ะผิดอีกจะตายจะตายตบยายเอาตบยายเอา <laughs> เริ่มสติแตกนานได้นะได้เฮ้ยเอา ตบดิเอออ๋อโหไม่หลบหลบด้านหลังเอออันนี้เนียนนี่เนียน แต่ผมก็รอดแล้วแหละ ไม่มันตบได้รัวขนาดวะมันหัวใจไม่หมดอ่ะดูมันตบรัวมาก หัวใจไม่หมดเหรอวะ ก็มันตบใหญ่อ่ะอ่ะตบอยู่นั่นน่ะ เอ้ยมันมันตบได้หลายครั้งจัง น่าจะเกินห้าครั้งนะ มันได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่คนเป็นหลบหลบหลังประตูเยอะเว้ยแถวคือที่นี่น่าจะยากจริงโอ้เป็นประตู อ๋อ เป็นประตูก็ได้ บักฮานมึงเอ้ยโคตรยากทั้งนั้นน่ะ เช็ดเป็ดเป็นประตูก็ได้ ผมสงสารคนหาว่ะเอาจริงผมอาจจะหาไม่ได้ก็ได้ขอเป็นคนหาแต่อยากเป็นแต่ลองเป็นดู เป็นคนหาเทพๆหน่อย เป็นไหม เป็นซ่อนแอบอ่ะโหแล้วเป็นอันนี้ด้วยนะ น่าจะเนียนได้ไม่ยากนะขอดูแมปกว้างๆได้ไหม น่าจะเนียนได้ไม่ยากน่าจะเนียนไม่ยาก เอาจริงหลบใต้นี่ก็ได้นะจะมีใครสังเกตเห็นปะ ไม่ดิมันจะเป็นมุมมองแบบนั้นมันจะมาเห็นข้างใต้ก่อนดังนั้นตรงนี้ไม่เนียน อันนี้มันน่าจะ อันนี้ไม่เน้นเนียนเน้นการเอาตัวรอดมากกว่า ควรจะกระโดดไปอีกฝั่งหรือเปล่าไม่น่านะ เพราะศัตรูน่าจะหาตรงนั้นไม่น่าจะหันกลับมาหรือเปล่า ผมว่าอันนี้คือไม่เนียนไม่เนียนเลยเอาจริง <laughs> เน้นการจะเอาตัวรอดให้ได้มากกว่า โดดกลับมาได้ไหมโดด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 เออโดดขึ้นเออตรงเนี้ย ตรงนี้จะเนียนกว่านี้จะเนียนกว่า หรือไม่งั้นถ้ามองจากมุมด้านล่างขอมองจากด้านล่างหน่อย เราเข้ามาหลบด้านหลังนี้ได้ไหม เราเล็กพอปะ เช็ดเป็ดเกือบได้ไม่ได้ไม่ได้ออกงั้นออกมาเลยออกมาแล้ว โอ้ย ค่อยๆ เดี๋ยวไปหน้าหน่อย โอเค ตรงนี้น่าจะเนียน เมื่อกี้มันเห็นเราอ่าเพื่อนเราก็ดิ้นไปนะวิ่งกันดื้อๆเลยเนาะ เนี่ยเพราะเพราะวิ่งแกจะโดนถ้านิ่งๆแกไม่ค่อยโดนหรอกแต่วิ่งอย่างเงี้ยจะโดนหนัก ดูดูพี่แกวิ่งหลบไปหลบมาป้าจะรอดไหมเนาะนี่ผมตั้งเนียนนะตำแหน่งนี้คือพอดีเป๊ะน่าจะรอด แต่เอาจริงคืออืมแม่งมาแล้วแม่งเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยกระโดดข้ามไปนู่นเลย เช็ดเผ็ด ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครสังเกตแล้วใช่ไหมเราเป็นแคชเชียร์อย่างเนียน ควรจะมาอยู่ข้างหน้าหน่อยเพื่อความเนียนเนี่ยแต่ไม่ทันแล้ว ควรจะไปข้างหน้าอีกนิดเพื่อความเนียน แต่ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วต้องนิ่งไว้ก่อน แต่ของในนี้ก็เยอะนะมันจะฟุกมาหาเราเจอเลยเหรอ ไม่น่ามั้ง ผมว่าผมก็เนียนอยู่บ้างดูดูมันมองไปรอบๆไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแปลกๆพยายามจะมองอยู่ได้ดูดูมันกระโดดมาอย่างเงี้ยคืออะไรวะไอ้คนไอ้ตัวนี้มันโดดไปโดดมานี่มันคืออะไรวะแล้วไม่ใครเห็นด้วยนะประเด็น มันถ่วงเวลาเหรอมันโดดไปโดดมามีการอย่างนี้ด้วยเหรอวะ แล้วไม่มีใครเห็นด้วยนะเอาโดดไปถึงอ๋อมันโดดไปข้างบนนั้นก็ได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย วันนี้ก็พยายามใหญ่คนหานี่ถ้าอาจจะเยอะเนี่ย ไม่ใครสังเกตไอ้ถาดนี้เลยเหรอไปเล่นมันดิมันจะพากูซวยเนี่ยพามันแนวนี้ทำไม เวแล้วไงเวแล้วไงนั่นไม่เห็นเดี๋ยววะน่ะมันอ๋อมันกำลังล่อกันอยู่เออนั่นแหละถูกเวลาไว้ถูกเวลาไว้นั่นแหละตายหาแล้วเวเอ้ยช่วยอะไรไม่ค่อยได้ อย่านะมึงนะหันมาแล้วใจเย็นนะเราคุยกันดีๆได้นิดนึงไม่ไม่ไม่นิ่งไว้นิ่งไว้เออ แหลมเป็ด อย่าไปไกลไปไกลอย่ามานี้ เนียนได้ยังไงวะผมว่าถ้าเป็นผมตำแหน่งมันไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดต้องต้องไปข้างหน้าให้มันใกล้ๆกับข้างหน้าถึงจะเนียนกว่าแต่โอเคผมรอดมาได้ก็ถือว่าผมเอฟ ออกไปห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วมันจะพยายามมาอยู่เฝ้าในห้องนี้ดูมันตบเริ่มตบมั่วแล้วเริ่มตบมั่วแล้วไอเวนี่ มึงอย่าโกงดิตบบางทีบางคนคือตบรัวมากอะใจเย็นเฮ้ย คลิปหอยแล้วมันไล่ตบเรียงอันแล้วจะโดนตัวไหมเนี่ย เอ้ยเนี่ยทำไมมัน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 จับมันตบได้หลายอันจังวะ โคตรโกงอะ เวเนย พอเวลาใกล้หมดมันตบรัวๆเลยคืออะไรวะ เออ ขอเป็นคนหามั่งดิอยากเป็นคนหาอยากตบคนมั่งอะ ดูหานี่ตบแล้วมันโกงมันมันตบรัวขนาดนั้นเลยวะ หรือว่าตอนไม่กี่วินาทีสุดท้ายมันจะตบรัวๆได้อะไล่คนที่ตายคืออะไรอะ เว้เนย เป็นคนหาหน่อยไหมอยากจะลองดูว่าอะไรมันผิดแปลก ขอก็เป็นคนหาหน่อยครับพี่เกียรติแอบแล้ว ตัวก็โชว์ดีเป็นแต่แอบเนาะเออโอเคแอบก็แอบ ดูแต่ละคน หนีสิโอ้ยเนาะ โหถ้ากระโดดขึ้นไปชั้นตรงนู้นได้ป่าวะ กระโดดถึงป่ะ โดดโดดโดดดิโดดเออโดดอีกครั้งหนึ่ง เดโดด โดดออกมาหน่อยออกมานิดนึงโดดขึ้นไปนั่นแหละ นั้นก็หมุน คนไม่เนียนอ่ะ เออ เน้นเอาตัวรอดมากกว่าเน้นความเนียน หอกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะผมนะ แต่มันก็เด่นไปนะเอาจริงๆมันเด่นไปมากเลยอะ ของบ้าไปอยู่ตรงนั้น ไม่น่ารอดดูแล้วไม่น่ารอด อ่าขยับอีกขยับอีกขยับอีก ต่อยตายไหมนะเอ้าต่อยไม่โดนอ่ะเออเรียบร้อย ไอ้ทุ่นนาฬิกามันเบี้ยวมากเลยเนี่ยเออสมควรโดน ไม่เกี่ยวตัวนะ ไม่นะอย่านะ เฮ้ยน่าวางเฉยๆไม่น่าจะมีใครสังเกตแต่ว่ามันก็ดูเด่นเกินไปใช่ไหม มันดูง่ายแต่มันก็ดูเด่นเกินไปไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ใช่ไหมล่ะคิดในแง่กลับกันคนหาว่าคิดว่าเอ้ยมันง่ายไปเปล่าวะมันอยู่ตรงนั้นคนเดียวมันใช่เหรออาจจะเป็นแค่ของหลอกก็ได้แบบนี้นะ เขาเรียกย้อนจิตวิทยา โอ้นั่นไงโว้ย